ผมบังเอิญฟังสองท่านนี้พูดนะครับ ดูประหนึ่งนะครับ ประหนึ่งว่าเป็นการเชียร์เผด็จการครับ แต่คงไม่ใช่หรอกครับ ในฐานะที่ผมต่อต้านระบอบเผด็จการทรราชมาตั้งแต่สมัย 6 ตุลา 19 ก็เลยขออนุญาตพูดให้ชัดเจนนะครับ
และเป็นประเทศที่คุณไม่มีสิทธิ์มาทะเลาะกันแล้วครับ คุณเปิดมาว่าแล้วคุณไม่มีทางว่า เราจะต้องมีการเลือกตั้งที่ free and fair เอาไว้ทีหลัง
เพราะว่าจริงๆภัยคุกคามข้างนอกก็เยอะด้วย
อันนั้นแน่นอนมันสำคัญนะครับ แต่ว่าไม่มีความคิดสวัสดิการจะเป็นยังไง หน้าที่คือใครอยู่ใกล้ๆปืนหยิบขึ้นมาแล้วไปต่อสู้คือเขาคิดได้แค่นั้นแล้ว
ที่พูดถึงอิสราเอลแบบนี้ไม่เป็นความจริงเลยครับ เขามีการเลือกตั้งที่ free and fair ไม่มีการโกงการเลือกตั้งเหมือนเมืองสารขันนะครับ ในรอบ 4 ปีที่ผ่านมาเขาเลือกตั้งกันมา 5 หนครับ ยิ่งระบบสวัสดิการของเขานี่อย่างดีครับ ขนาดว่าคนไทยยังต้องไปทำงานที่อิสราเอล ไม่ใช่ว่าอยู่ในภาวะสงครามที่ต้องสู้กันตลอดเวลานะครับ อันนี้อาจจะค่อนข้างมโนไปหน่อยไหมครับ
เข้าใจครับคือตอนนี้สังคมไทยอาจจะเถียงกันเยอะนะว่างบเอาไปใช้ในเรื่องของทหารอันนั้นเรื่องหนึ่งบริบทอาจจะไม่เหมือนกับอิสราเอลแต่ว่าผมว่าที่เฮียเล่าน่าสนใจคือประเทศเขาก็ยังเกณฑ์ทหารอยู่
ถูก
คุณพูดอย่างนี้แปลว่าอะไร อยากจะโครงการเกณฑ์ทหารใช่ไหมครับ แต่ที่อิสราเอลเขาเกณฑ์ทหารเนื่องจากว่ามีแค่ 10 ล้านคนภัยรอบด้าน ต่างกับเมืองไทยนะครับ และที่เมืองไทยของเราถ้าให้สมัครเป็นทหารก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องเกณฑ์ทั้งหมดเปลืองงบประมาณ และที่อิสราเอลก็ไม่มีการเกณฑ์ทหารไปเลี้ยงไก่หรือรับใช้นายนะครับ
ต่างกันนะอย่างสมมติกรณีของบ้านเราคิดได้ไม่ออกปั๊บซื้ออาวุธ แต่เขาคือไม่ต้องซื้อสิ แต่ว่าเอาแค่ mentality ที่คิดว่าทำเองสิ มันก็มหัศจรรย์แล้วนะครับ
ครับครับ
เราถูกสอนให้คิดว่าเราผลิตอาวุธเองไม่ได้เลย
ท่านไม่ทราบเลยครับว่าที่เมืองไทยก็ผลิตอาวุธได้ เช่นรถถัง แต่ว่าผู้บริหารอาจจะไม่ต้องการซื้อจากคนไทย ต้องการไปซื้อเมืองนอก ต้องการเงินทอนหรืออย่างไร อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ สติปัญญาของคนไทยคงไม่ได้ด้อยกว่าอิสราเอลหรอกครับ เพียงแต่ว่าผู้บริหารต่างหากล่ะครับ ที่น่าสงสัย